และได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประเภท World Wind Battle Professional Class การประกวดวงโยธวาทิตโลก ชิงถ้วยพระราชทาน Thailand World Music Championship ปี 2023 นั่นเองค่ะ คทากรได้แก่เด็กหญิงมาติกาแก้วศรี อำนวยการฝึกสอนโดย ดร.ภูมิพัฒน์มาลี ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีสิริเกศ ผู้ฝึกสอนคณะครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ดนตรี กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะจากโรงเรียนสตรีสิริเกศค่ะ จำนวนสมาชิกในวงโยธวาทิตหญิงทั้งสิ้น 40 คน ติดตามมาด้วยริ้วขบวนธงชาตินะคะ โดยนักศึกษาวิชาทหาร ขบวนเทิดพระเกียรตินะคะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ คณะผู้บริหารจากสหวิทยาเขตหลักเมืองค่ะ นายภูมิพัฒน์มาลี โรงเรียนสตรีสิริเกศ ประธานสหวิทยาเขต นายณัฐวุฒินามวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนสิริเกศน้อมเกล้ารองประธานสหวิทยาเขต นายสุรศักดิ์เจตนา ผู้อำนวยการโรงเรียนภูซอดประชาสรรค์ นายสัมพันธ์ไทยสวง ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ นายเทพประธานศรีแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำคำวิทยา นายสุรศักดิ์ลือขจร ผู้อำนวยการโรงเรียนลิ้นฟ้าพิทยาคม และทัพคณะครูบุคลากรจากสหวิทยาเขตหลักเมืองค่ะ เข้มแข็งสง่างามไม่แพ้ทั้ง 6 สหวิทยาเขตที่ทำความเคารพท่านประธานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เยี่ยมมากค่ะไม่ร้อนเลยใช่ไหมคะ ยิ้มไหมค่ะไม่ร้อนเลยค่ะ ยิ้มไหมคะนุช เย้ออนสู้ๆไม่มีคนร้อนใช่ไหมคะ ไม่มีคนร้อนเลยค่ะ เอ้ย
สำหรับริ้วขบวนจากสหวิทยาเขตหลักเมืองนะคะ ก็จะมีทัพนักกีฬาจากลูกๆนักเรียนนะคะ โรงเรียนต่างๆในสหวิทยาเขต และที่ขาดไม่ได้นะคะ ขบวนสร้างสรรค์ขบวนแฟนซี จากสหวิทยาเขตหลักเมืองค่ะ ทราบมาว่าวันนี้เราจะได้พบกับนักกีฬาไทยที่ได้รับเหรียญทองการแข่งขันโอลิมปิกใน 2024 ด้วยเช่นเดียวกัน จะมีใครบ้างนะคะ มีน้องเทนนิสนั่นเองนะคะ นางสาวพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ เหรียญทองเทควันโด 49 กิโลนั่นเองนะคะ มีน้องวิวกุลวุฒิวิทิตสาร เหรียญเงินแบดมินตันประเภทชายเดี่ยว น้องข้าวฟ่างคนศรีสะเกษของเราธีรพงศ์ศิลาชัย เหรียญเงินยกน้ำหนักรุ่น 61 กิโลกรัมชาย น้องเวฟค่ะ เหรียญเงินยกน้ำหนัก 73 กิโลกรัมชาย น้องออยค่ะ สุรัตนาคำเบ้า เหรียญทองแดงยกน้ำหนัก และน้องบีจันแจ่มสุวรรณเพ็งเหรียญทองแดงมวยสากลสมัครเล่นค่ะ เป็นเซอร์ไพรส์นะคะประจำสีสันพิธีเปิดของเรานะคะ ได้รับเกียรติจากนักกีฬาที่ได้รับเหรียญจากกีฬาโอลิมปิกค่ะติดตามมาด้วยขบวนสร้างสรรค์ขบวนแฟนซีนะคะนำเสนอผ่านวัฒนธรรมของชาวศรีสะเกษนะคะสี่เผ่าเขมรส่วยลาวเยอ และก็ anywhere anytime สื่อให้เห็นว่าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา แม้เราจะอยู่สนามกีฬาแห่งนี้ เราก็เรียนได้ค่ะ เรียนลูกเดียว ขบวนต่อต้านยาเสพติดนะคะ จากสหวิทยาเขตหลักเมืองค่ะ เอาเงินไปแต่งรถดีกว่า เสียอนาคตให้ยาเสพติดเพิ่นว่าเด้แต่งได้แต่อย่าเสียงดังนะลูก ปิดท้ายด้วยการชี้ให้เห็นโทษจากการเสพสารเสพติดจะเหมือนเขาเหล่านี้แหละค่ะ เสพมากี่ปี ถ้าไม่อยากอยู่ในสภาพนี้ เลิกทุกชนิดยาเสพติดนะคะ โอเค
ลำดับต่อไปวงโยธวาทิตสหวิทยาเขตยโสธร วงโสธรนครศิลป์กองยาว นำโดย ผู้อำนวยการฝึกซ้อม วงโยธวาทิต ดร.ชัดพล รวมธรรมผู้อำนวยการโรงเรียนยโสธรพิทยาคม